สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่สมุนจุกนี้กับมาบอกมาบอน้องสมใจอีกแล้วน้องใจกับเพิ่งเมื่อแต่แต่เชงแต่ผสมเมื่อแต่เชงมันนี้วันวันศุกร์กับบริยนตอนแรงแร่ผสมน้องใจกับไปนาคือเกาไปนาไปบางทีกับปลูกมันบางทีกับเก็บมายังแบบน้องใจเฮ็ดนั่นแหละแต่ผสมเก็บขยะในให้่แหละผสมบางทีกับปลูกมันแบบมันได้ตายเราก็เสียบางทีน่าจะปลูกมันแต่ผสมเลยน้องใจกับบูนกัน ไปกระตุ้มพร้อมแล้วเราก็ไปน้องมดน้องต่อเมืองพร้อมมีพุ่นมาแล้ว่านผู้ชมมีแต่น้องของใจคิดแบบคนเดียวท่านผู้ชมไปน้ท่านผู้ชมเดี๋ยวตีรถก่อนขอัญหยาดตายาก่อนน้า่านผู้ชมลองติดรถได้หรอไปกระตุ้มเดี๋ยวเจอยุนาพ่นกระผู้ชมเลยน้อมใจกับบุกคาตายไปได้น้อมใจกับใครขับรถยังโบเซมไปได้ยังโบเก่งไปได้ยันลมท่านผู้ชม โอเคท่านผู áng, ้ชมนลำใจกันลงพักผ่อนก่อนเมื่อยแหงลิเรียรถเขาพักผ่อนนานั่นอยู่พักผ่อนแบบไปทายท่านผู้ชมเลยปวดเหงวแหงลิเขาหยาดฟอว์เดินท่านผู้ชมเบื้องทางท่านผู้ชมอ้าไปก็ได้เบื้องทางแล้วก็มาการ์ดี้ดีอยู่นะท่านผู้ชมเลยไปหอดทางกับพักฟองกับท่านผู้ชมปวดเหงวแหงลิทางแบบนี้นะท่านผู้ชมเหงาจะแตกห้ามจะแตกเขาหยาดฟอว์อ้าปวดหลอดแหงลิโอ้โหหอด ตามชมไปต่อด้วยตา,<ๆ>า้ชมจอดรลอแหลหนาวนะมีผู้ชาวแล้วตามชมปลูกมันเตียงห่งลินน,น้ำใจไบปลูกม,มันที่ตายก็เสียบบนใดที่ตายา่ามชมด้วย ไมนะทับเลยขยันใจหมว่คนหนไปปลูกกันหอนอนเอ น้ำมันมืดแล้วุณผนชม

Ма, ухта ва, куба! Ма, ухта ва, куба! Adams und Bogengar. คูกโลดคูเขียงว่นจะเล่นกับ่ทันห่างกันน่ะมันกับโคู่ใครคู่มั่นอะไปว่นกันนี่นะครับมามาไปเลยนะไปเลยนะไม่ไเลยล้วมัเหตุเกี่ยงไร 我们来么讨论？嗯 mm hmm. ไปต้นเด็ดต่อไปท่านผู้ชมเตร๋ยวใจกรอัวพักผ่นสักแปบบท่านผู้ชมนำใจก็ได้เมื่อเรียบร้อยแหละว่าประมาณช่โมงและแล้วแล้วจะสองโมงแต่ลุงยังพักอยู่ต่านผู้ชมมาอยู่นี่ไปห้างงัวน้ำแหละจ้า นอนพักตัวนี้กะได้เวลาเมื่อสับสชมให้น้องใจกับน้องต้อมน้องมดเมื่อก่อนตอนนี้น้องต้อมแล้วผมขับรถเขาสับสชมเลยนะสับสบมตอนไฟนะน้องใจกับบุกขาถ่ายไปไหนพอน้องใจก็ยังโมเก่งไปไหนคือเบื้องหนึ่งถ้าคือจะเบื้งหนึ่งขับน้องใจกับบุกขาดสับสชมเลยก็เกิดไทยอันนั้นเลยสับสชมเลยน้องใจน้องใจกับย่านมันอันตรายสับสชมย่านรถแบบแบบนี้แบบนั้นนะตอนนี้ก็ได้เวลาเมื่อสับสชม เลิกเลิกเลิกไอ้เพี้ยดแต่ประมาณที่จองโมง่งแต่พักอยู่หน้าก่อนเมื่อเฮือนลุงว่าเมื่อเฮือนกกบ่กมียังเฮ็ดกกนอนพักก่อนนอนพักกินชมกินยังอิ้งน้าแหละกินเรียบร้อยแล้วก็เมื่อนี่แหละท่านผู้ชมนี่แหละเดินทางเมื่อนท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมหอดแล้วทางดีดีนี่แหละ เฮ้ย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 ควายแม่หโอเคเราอดเบื่อเสเต็ปจอดรถของน้องต้อมแบบลงเลยเสีย เกิดเกิดมาเตียลำบากเนาะนาะเอาไปใหม่คุญแจนะเอาไว้นั่นต่อเอาไว้นั่นแหละจะนอนเอาไปเอาซับไปเป็นจักแบบโอ้ยท่านผู้ชมเมย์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 ในเดียวสนุกในเดียวสรุปว่านอะไรฮะเออไปนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเอาไว้เองเดี๋ยวข้าอยากกินน้ำก่อนท่านผู้ชมเอาโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปน้ำใจ เมื่อแต่หน้าแหละก็ไปหน้าไปไปเฮ็ดเปียกอยู่นาฝากขอลาไปก่อนถ้าใครติดตามน้อมใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแชร์ไลค์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้น้องได้เหตุกต่อไปแหละค่ะทีมงานน้อมใจอยู่เซโปนเฮ็ดคลิปชอยนะท่านผู้ชมกับน้อมใจกับขอบใจผู้ใหญ่ใจดีและก็เอสซีก็ทุกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไม่ซ้น้อมใจบุกเคยทางทางน้อมใจเฮ็ดคลิปแบบ มีเวียกตะหติดบริเฮ็ดคลิปบางทีเฮ็ดกันยังพูนยาใจดีหรือเอฟซีกันยังบอออกติดตามน,น้ำใจกัตนต้องขอบใจหลายที่น้ำใจเวชรคลิปโดนน้ำใจก็มีเวียดทับทุม่มมีเรื่องมีทรงนี้มีเซ็งเซ็งพี่น้องเซ็งอะไรก็มีแบบจากการอุปกรณ์เรื่องเซ็งอะไรทนผู้ชมก็เลยโดนบริเวดคลิปใท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวน้มใจกันน้มใจเซ็งแล้วน้มใจจะพยายามเฮชรคลิปปลายเบิรงให้พี่ท่านผู้ชมหรือ ยาหรือยาหรือป้าหรืออาเบงท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้น้อใจกับข้อร่าไปก่อนเอาขอไปอำนาจอาบถ่านกันด้อไปวั